สวัสดีครับ โอ้ยมามั่วค่ะแก ตากลีฮะอายุดีเฮา
สวัสดีครับ
นี่ เสร็จละ มีน หน้ากับตุบลาทีนี้ต้องเดี๋ยวพี่แชร์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผมสวัสดี มื้อนี้ งานอยู่ที่ระยองแดงนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับผม เมื่อนี้เขาหอดลานนะลานมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมัน สอเสือกระลันนะครับผมมัน สวัสดีครับผมสวัสดีครับตอนนี้เขามา check sound นะครับผมเตรียมความพร้อมแสดงจริงนะครับผมแสดง เวลาสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมเวลาเข้าแสดงเลย กล้องมัวป่ะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ลำโพงดังมวนคักแมนครับ ขนาดว่าเขาได้จัดเต็มนะเนี่ย
กันนะครับนี่คุณก้องมาอยู่ก็กำลังทั้งทำอะไรอยู่นะครับ พี่ก็กำลังจะแต่งหน้ากันอยู่เจอกันในกลุ่มปิดนะครับตอนนี้เรามีกลุ่มปิดนะ นี่คุณแนวก็กำลังจะแต่งหน้าอยู่นะฮะ
สวัสดีครับ กำลังแกะเพลงใหม่อยู่นะฮะ
น้องลีโอก็กำลังจะแต่งหน้านะฮะ
สวัสดีครับ
เจอกันจ้าคืนนี้ เวลาสามทุ่มถึงตีสองนะครับ ว้าคุณพี่พัชริน อุตอนชีพก็อยู่ในกลุ่มแล้วขอบคุณนะครับ คุณพี่บุญมาพ้นทุกข์ก็อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับขอบคุณครับ ว้าเป็นคนอยู่ในกลุ่มแล้วขอบคุณบัตรทุกใบนะฮะบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทกดเลยจ้าลิงก์ตอนนี้ได้ดูวันนี้แล้วก็ดูวันที่สิบสามนะฮะกลุ่มปิดตอนโตเกียวออมซอมเบอร์นะฮะ เป็นละคร เป็นละครหมอละ หมอลำที่แบบว่ารวมศิลปินแขกรับเชิญสิบคน ตอนนี้แขกรับเชิญมาแล้วสิบคนนะฮะ มีแต่เบอร์ต้นๆ ครีเอเตอร์ดังๆ เราในกลุ่มแล้วจ้า ขอบคุณนะครับพี่วรรณาอยู่ในกลุ่มแล้ว ตอนนี้สิแกนน้ำอุ่นกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ
สิบสามอีหยังสิบสามก็จังมามันเลย
เราน่าจะออกเดินทางประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับบอส บอสคอมเมนต์เรื่องข่าวเพื่อพากันเดินทางมาสัน
เบิดมือเพลง
เฮ้ย
น้ำอุ่นลองน้ำอุ่นลองให้ฟังแน่
เฮ้ย
น้ำอุ่นลองให้ฟังแน่
อยากขอถามเจ้า เนี่ย ให้ไอ้สำนีบ่ หัก คือเหตุคัก บ่สมกับไอ้ หักหลาย
เสียงมันต้นฉบับมาก
เมื่อเอา
คุณพี่เอ็มเจไม่อยากกลับบ้านแทนอบาทนี่มีประตูโดเรมอนบอ
ฮะ
หนูกำลังจะเสนองบบอสซื้อประตูโดเรมอนค่ะจะได้เปิดให้พี่พี่ เอฟ ซี มา
บ่สมกับอ้ายที่ลองอยู่ในห้องหัด
บ่สม
ไม่รู้ว่าบอสจะอนุมัติงบนี้ไหมนะฮะประตูโดเรมอน
บ่
อ๋อทำอันนั้นเฉยๆใช่ไหม
บอสเมน
ครูแน็กว่ารุดครูแน็กว่ารุดใส่สิ้นครั้งแรก
มาครั้งแรกเลยครับหลายครั้งอยู่
ก็เป็นจีนเนี่ยนะไม่เป็นผ้า
เป็นผ้าขนหนูเอามาเย็บใส่หัวยางเพื่อไว้เปลี่ยนชุดครับ
ว้ายครูแน็กว่ารุดถอดกางเกงโชว์เลยนะฮะว้ายถอดแล้ว เห็นแต่ดาก
อยากเลยใส่ข้างในอยู่
ดูเลยครับ
เบิงบอ เบิงบอเบิงกับซื้อจากปอกีแม่มากแม่ชอบหลายเลิศ
เอ้ยเจ้าอย่าถือสา
คุณพี่ วิลินบอวันนะฮะ คุณพี่พากันซื้อไปค่อยดูย้อนหลังเป็น feel นั้นสวัสดีจ้าดีสวัสดีพี่กุ้งอ่าหนองคายครับสวัสดีครับ
เอาใส่สูตรไปเลยสิ
แต่เมื่อกี้คนตา
ไม่สุดปาก
ไปหมดผมจะได้คืนเลยเพราะว่า
สองทุ่ม
เพราะว่า
มันก็สองทุ่มแล้ว
ลงศพจะกระเด็นเพราะว่า เจ้าของงานศพเราดีเพราะว่าแม่อยากฟังเลย
ซื้อไว้ดีสุดครับเพราะว่าวันงานเราจะได้ไม่ได้ไปแง่แง่กันเข้าแหม อนุมัติหน่อยค่ะสินะเป็น feel นั้นหน้างานบัตรเท่าไหร่หน้างานชมฟรีครับหน้างานชมฟรี เราในกลุ่มปิดแล้วค่ะแล้วพี่ทองมาสมบัติดีหน้างานชมฟรีนะฮะ ไปเลยเมืองพลบ้านนั่นก็ บ้านสว่างติ เพิ่งไปซื้อตั๋วเมื่อกี้เองเห็นหลังน้องซีเกียมใหม่ๆแล้วเขาว่าสัน สีแก้มหันหน้ามาส่งยิ้มหน่อย
พี่ออมจะด่า
นี่น้ำปูนพูดจะเนี่ยอะไร
ครับเราจะพอตรงนั้นสองทุ่มสามทุ่ม
น้ำวนขี่รถไปเองเหรอ
ไม่ครับไปรถตู้ด้วยกัน
นี่ไปจับจองที่นั่งนะคะข้างหน้ามีสองบอก
เอาขึ้นมีสองบอก
โรงพยาบาลไง สวัสดี เอฟ ซี โตเกียวจากเดน แคนาดาว่าจะไปทำคอนเสิร์ตแคนาดาจัง จ้างหนูได้นะคะคนเดียว
รีบเดี๋ยวเอามาคืนนะคอนคอน
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับแม่สังเวียนสวัสดีครับ
จองดี
นอนรอชมแล้วจ้าเลิศวันนี้รอชมลีโอเลยจะโชว์เพลงอะไร
พระ
แชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณขอบคุณครับ
นางลง
คุณแม่ทองมาสมบัติดีขอบคุณครับ
อยากมา ใส่คนตายอยู่ใส่ ได้ บอกว่าโว้ย
คอยเอามาน้ำอยู่
ขอแสดงว่าเสียใจด้วยเด้อ ตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปจนสิ้นเดือน บ่มีก็คือบ่มี
เมื่อกับใจคนตากคอย
บ่มีก็คือบ่มีเด้อ
ว่ามีแต่คนตาก
เพราะว่ามันเบิดอีหลีแล้วค่ะ บ่มีแนว
อีโอเดเฮ็ดผมอีก
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะครับคุณท่านรับชมอยู่สี่ร้อยท่านตอนนี้
เออ
จะได้ไม่พลาดความมันความเลิศความนัวนะฮะในกลุ่มปิดคืนนี้นะครับผม บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทกดลิงก์ข้างล่างเลย
เพราะยังไงรอบแรกสีอย่างสีดำ คอยมาสี
สวัสดีครับ คุณพี่สิริพรนะครับ
เจ้าเนี่ยถือไอ้ปอกตี ไอ้ปอกแล้วมีสุดกับผม
ลาวพัฒนาพนะ
เอาสุดเป็นลองเท่าเดียวกัน
แสดงกี่ทุ่มครับแสดงสามทุ่มถึงตีสองครับ
เขาไม่ให้เอามา
แอนนี่ไปไหนแอนนี่ไม่ได้ไปครับแอนนี่กับครูชินจังไม่ได้ไปครับ เอฟ ซี ทางไต้หวันรอค่ะรอในกลุ่มแล้วค่ะอุ๊ยไต้หวันนี่ไงพวกหนูจะไปไต้หวันแปดเก้าสิบจะได้มาเจอกันไหมนี่
อีหลีเจน้ำอีหลี
มารอรับได้ที่สนามบินไทเปเลยนะคะวันที่แปดเก้าสิบ
โอ้ยสูตรขออยู่กับยาย
มันไห่เด้อสวย
พวกหนูบินถึงน่าจะประมาณ แปดโมงหรือเปล่าบินไฟเที่ยงคืนของวันที่วันที่เจ็ดมันเที่ยงคืนก็เป็นวันที่แปดหรอ อยากมี feel มาล่ามารอรับที่สนามบินไทเป
นั่งกินข้าวนะเพราะว่า มาบีบก็จะไม่สีแหงเลย ว้าตั้งแต่เพิ่นมีแรงขึ้นมัน สีตาสีเนี่ยมันเปลี่ยนเลยมาสีตา
ซื้อแล้วค่ะลูกๆขอบคุณครับแม่สังเวียนสีขันธมานะครับ
บ้าง
ชมพูชม
อยากจะเปลี่ยนโทนอะไรบ้างเพราะว่าชมพูมันก็แต่งบ่อยอยู่แล้วนะ คนเรามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรมา
เดี๋ยวสักพักหนูก็จะลงไลน์ก่อนแล้วก็จะไปเตรียมตัวขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวขึ้นรถแล้วนะเจอกันในกลุ่มปิดนะครับ ประมาณสามทุ่มถึงตีสองนะครับโดยประมาณรอในกลุ่มแล้วค่ะตามปาทูนะซีแกมจ้าขอบคุณครับ ฝากเพลงใหม่ซีแกมนะคะแล้วก็สแตมนะคะเร็วๆนี้นะครับสแตมก็จะเป็นเพลงอัน จังหวะจะโดนแล้วก็ <laughs> ซีแกมก็จะเป็นเป็นบ่าวไทยเลย เออเพราะยังนี่ฝากเฮ็ดโปสเตอร์น่าสิปล่อยทีเซอร์เพลงให้เนี่ยเพลงให้เราอยู่
นี่เสื้อเพลงใคร
ของเธอเหรอ นี่นี่เปิดเพลงซีแกมให้ฟังนะคะเป็นคร่าวๆ อ่ะ
ปัดปูเบาดึงแขนยางเป็นผู้ลมพัดตัวดังดูดูดูว่าดังดูดูดูว่าดังดูดูดูว่าดังดูดูดูมาเย็ดแห่แนว
อืม จบแล้วค่ะมีแค่นี้
ก็ดึง
เพลงสั้น
แขนยางเป็นผู้ลมพัดตัวดังดูดูดูว่าดังดูดูดูว่าดังดูดูดูว่าดังดูดูดู
นี่
กระโดดที่ตาโพลอยู่ทางด้านซ้ายตาโพให้บ่จับปูก็ดึงปัดปูเบาดึงแขนยางเป็นผู้ลมพัดตัวดังดูดูดู
ว่าด่างดูดูดูว่าด่างดูดูดูว่าด่างดูดูดูว่าด่างนางหันแนว เฮึบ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 
เดินไม่น้องผู้โดขาโยนโยนผู้เบิง
นี่ แอนนี่ไปงานไหนคะไม่ได้ไปครับน้อง ไม่ได้ไปครับงานนี้น้องไม่ได้ไป สวัสดีครับ เอฟ ซี จากฟิลิปปินส์ Mabuhay ฟิลิปปินส์ I am Catriona Gray <laughs> Miss Universe